Estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
สวัสดีค่ะ หมายเลข 25 นางสาวเอื้ออารีอุดมดี แอ๋ม คณะวิทยาการจัดการ สาขาการโฆษณาและธุรกิจบันเทิง ประสบการณ์จะสอนให้คุณรู้ว่าคุณควรทำอะไร แต่ความมั่นใจสิคะ จะทำให้คุณกล้าลงมือทำ ขอบคุณค่ะ
Día. Ella quiere su medicina. Noche, día. Ella quiere su medicina.
ลำดับที่ 37 หมายเลขที่ 25 นะครับ สาวหมอลำช้ำรักนำแสดงโดยนางสาวเอื้ออารี อุดมดีสาขาโฆษณาธุรกิจบันเทิง คณะวิทยการจัดการส่งเข้าประกวดขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กระผมจะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับนักร้องสาวผู้นำทีมเจ้าของอัลบั้มชุด นางเอกหมอลำช้ำรัก ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องสาวหน้าหวานเสียงสะท้านใจ คุณใหม่ชุมแพครับผม
เป็นจังไดลูกหลา มีแต่ออกบ้านมาลำผู้บ่าวอยู่ทางบ้านเสียวเมีย เป็นจังไดมันเป็น
เมื่อคำสิเว้าพอหูข่าวทางบ้านโทรมา
ฮัลโหล ขอสายผู้ใดคะ อ๋อเลยค่ะเลยค่ะเออค่ะจะเออค่ะค่ะ อันเดี๋ยวนี้อันกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เขียนคิวด้วยเขียนคิวด้วย มืออื่นผู้บ่าวจะแต่งงานนั่นน่ะ
กำลังนั่งแต่งหน้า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 
แตะรองพื้นไปให้ทั่วใบหน้าในลักษณะนี้นะคะ เบาๆเบาๆเท่านี้คุณก็จะได้ ใบหน้าที่สวยงามมากเลยล่ะค่ะ
ผีเมนูน้ำมา
จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮา เสียวเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเว้ามา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปาน นางเอกหมอลำหงายต่ำหงายต่ำหงายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเว ทีส่องกระจกส่องกระจกส่องกระจก
ไม่ทราบมาดูอะไรกันแน่คะ
ดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องให้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสิ
ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ10 นิ้วของน้องไม้กราบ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 ขอบคุณบรรดาพี่น้องนะคะ ถามข่าวพอข่าวพี่ข่าวน้องจากใจน้องไม้เมืองชุมแพค่ะ
ความสุขเป็นของท่าน เป็นของท่าน เป็นของท่าน ท่าน ท่าน และผลงานเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเรา เรา เรา
ขอบอกสันดอกว่า
ครับจบไปแล้วนะครับการแสดงชุดนี้นะครับ ตกลงเขาเป็นของใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ